สวัสดีครับลูกค้า วันนี้พี่หนุ่มก็มี4ประตูเข้ามาอีกคันหนึ่งก็ของเก่าไปของใหม่ก็มานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว G เหมือนกัน แต่เป็นปี 12 400,000 ต้นนะลูกค้า 400,000 ต้นๆ ไม่แพงครับตัวนี้เป็น4ประตูตัวเตี้ย อ่ะมาดูรอบๆกัน ครับมาดูรอบๆครับหน้ากระจังเดิมนะหน้ากระจังเดิม ตาไฟน้ำไม่เข้านะสปอตไลท์ตัวนี้จะเป็นตัว G นะครับลงแม็กแล้ว ลงแม็กให้เรียบร้อยนะครับ ลงแม็กให้เรียบร้อย กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวเป็นโครเมียมนะครับตัวท็อปพับไฟฟ้าลูกค้าตัวนี้เป็นพับไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลง4บานปกติหน้าบานขวาหน้าจะเป็นบานออโต้ อ่ะเข้ามาดู ได้ยินไหม บางนะครับลูกค้า บางอันนี้ก็จะเป็นตัวหลังอันนี้จะเป็นตัว G นะครับ ไฟเบรกกลางไฟเบรกกลาง โอเค4ประตูเป็นรถครอบครัวรถครอบครัว โอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันลูกค้า ก็แอบไปลองขับมาก็โอเคนะ ตัวนี้ ตัวโอเคครับลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นตัว G 2.5G แอร์แบ็กคู่แอร์แบ็กคู่นะแอร์แบ็กคู่ นะครับพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ พวงมาลัยฟังก์ชัน วิทยุรุ่นนี้ก็จะเป็นเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับ แอร์ก็เป็น manual นะแอร์เย็นปกติ ไมล์นี่150,000เปลี่ยนสายพานแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู ครับเห็นไหม เห็นไหม ไมล์150,000เปลี่ยนสายพาน timing แล้วนะครับลูกค้าเปลี่ยนสายพาน timing แล้ว150,000นี่ต้องเปลี่ยนทีนะรถพวกนี้ โอเคครับผม อ่ะลูกค้าก็มาดูในห้องเครื่องกันนะครับอ่ะมาดู อ่ะตัวเลขหน้าคานเลยสังเกตง่ายๆนะครับทีนี้สังเกตง่ายๆมากหน้าคานจะต้องมีตัวเลขนะ หน้าคานจะต้องมีตัวเลขอ่ะแล้วมาดูใบเกิดของรถนะครับ ใบเกิดของรถนี่ตัวนี้แผ่นเพจตัวนี้จะต้องมีนะตัวนี้แผ่นเพจไม่กระดิกนะครับลูกค้าถ้าสังเกตดูดีๆมลกสติกเกอร์อันนี้ยังอยู่นะ อันนี้อยู่ไม่อยู่ไม่ใช่ประเด็นประเด็นต้องมีแผ่นเพจ นะครับ อันนี้กันร้อนนะ เป็นกันร้อนนี่กันนี้กันร้อน แล้วก็ดูตะเข็บมันตะเข็บนี่ อันนี้โลโก้โตโยต้าฝาแท้นะครับ ฝากระโปรงเดิม ABS ตัวนี้จะเป็น ABS นะครับ โอเคเครื่องไม่เคย overhaul นะไม่เคยผ่า นะครับลูกค้า อ่ะมาเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกัน นะครับ รถ วีโก้แชมป์ 2.5e เฮ้ย 2.5G 2.5G ปี 2012 นะครับ ลูกค้า 400,000 ต้นต้น ผ่อนเดือนละ ถ้าเต็มสัญญานะ 7,000 7,000 ปลายปลายนะ 7,000 ปลายปลายมีโปรช่วย 10,000 บาทนะครับ งวดละ 2,000 5 เดือน เพราะฉะนั้นลูกค้าจะผ่อนแค่ 5,000 ปลายปลายเป็นระยะเวลา 5 เดือน 5 เดือนนะ ชัดชัดช้าช้าชัดชัด ผ่อนเดือนละ 5,000 ปลายปลายเป็นระยะเวลา 5 เดือนแรก นะครับพอเข้าเดือนที่ 6 ตลอดสัญญา ผ่อนเดือนละ 7,000 ปลาย อันนี้เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับ ลูกค้าไม่แพงนะ 4 ประตูตัวเตี้ย ได้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับ มีปัญหาเรื่องการออกรถโทรหาพี่หนุ่มครับปรึกษาได้ทุกสายรับทุกสายนะครับ ถ้าไม่รับสายก็คือติดทำสัญญาอยู่ เดี๋ยวผมจะโทรกลับเอง มีปัญหาเรื่องการออกรถโทรมาครับ พี่หนุ่ม 0866662616 โทรมาครับ